ลายเซ็นมงคล เซ็นอย่างไร เซ็นให้เฮง เซ็นให้รวย เซ็นให้ปัง วันนี้ผมมีเคล็ดลับเรื่องของการเซ็นลายเซ็นดีๆนำมาฝากท่านผู้ชมกัน ก่อนที่ท่านผู้ชมนะครับจะเข้าไปรับชมสาระดีๆ ฝากทุกท่านกด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วย พร้อมแล้วเราไปดูพร้อมๆกันครับผมสำหรับเรื่องของการเซ็นลายเซ็นนะครับ ให้มงคลนะครับ ให้โชค มีโชค มีลาภ เซ็นแล้วประสบความสำเร็จนะฮะเรามีความเชื่อกัน เรามีหลักเรื่องอะไรกันบ้าง บางคนนะฮะเชื่อของเรื่องของการเซ็นแบบตามหลักโหราศาสตร์นะบางคนเชื่อเรื่องของการเซ็นตามตัวอักษร หรือแม้กระทั่งบางคนนะฮะนำเรื่องของธาตุของเจ้าของลายเซ็นเนี่ยนำเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ เรามาว่ากันเรื่องของการเซ็นตามหลักโหราศาสตร์กันก่อน อย่างแรกเลยนะครับ ขนาดของลายเซ็น ท่านผู้ชมนะฮะสังเกตดูว่าการเซ็นลายเซ็นเนี่ยมันมักจะแสดงออกถึงตัวตนนะครับ ความมีรสนิยมของเจ้าของลายเซ็นนั้นๆนะฮะตามหลักบอกว่าการเซ็นลายเซ็นถ้าท่านเซ็นลายเซ็นขนาดที่ใหญ่เกินไปนะครับ ความหมายจะบอกว่าท่านเนี่ยจะเป็นคนลักษณะนิสัยเป็นคนหยิ่งยโส เป็นคนที่ไม่มีใครอยากเข้าใกล้นะฮะแต่เช่นกันในทางกลับกัน ถ้าลายเซ็นของคุณเนี่ยเล็กเกินไป มันแสดงออกถึงเจ้าของลายเซ็นนั้นเป็นคนที่ขาดความเชื่อมั่นในตัวเองทำอะไรก็แอบแอบซ่อนๆนะครับ ไม่กล้าแสดงออก ไม่กล้าที่จะเป็นผู้นำคนนั่นเองนะฮะอย่างที่สองนะครับ ลายเซ็นเนี่ยควรจะเป็นลายเซ็นที่ชัดเจนนะฮะอ่านง่ายนะครับ แล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่ยุ่งเหยิง นั่นแสดงถึงคุณเนี่ยทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จได้โดยง่ายทำอะไรก็ราบรื่นนะครับ ไม่ว่าจะประกอบธุรกิจการงานหน้าที่ต่างๆนะครับ ก็จะมีคนส่งเสริมนะฮะชีวิตของคุณเนี่ยก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อยเป็น step step ไปนะครับ ชีวิตไม่ยุ่งเหยิงนั่นเอง อันที่สามนะครับ ทิศทางของลายเซ็นของคุณเนี่ยควรจะมีทิศทางที่พุ่งขึ้นนะครับ อันนั้นแสดงถึงความรุ่งเรืองก้าวหน้าในชีวิต ส่งเสริมเรื่องหน้าที่การงานให้ประสบความสำเร็จไปถึงจุดสูงสุดนั่นเอง อันที่สี่นะครับ การเซ็นลายเซ็นเนี่ยความสมดุลนะครับของตัวอักษรระหว่างลายเซ็นเนี่ยควรจะมีความสมดุลกันนะฮะยกเว้นเรื่องของตัวประธานนะฮะคือไม่เน้นไปเรื่องของการเซ็นให้น้ำหนักไปที่ตัวใดตัวหนึ่งเป็นพิเศษนั่นเอง ความหมายก็คือชีวิตของคุณเนี่ยหรือหน้าที่การงานของคุณเนี่ยนะครับจะมีความสมดุลกันนะฮะเรื่องของหน้าที่การงาน การเงินครอบครัวนะครับผมห้านะครับถ้าคุณ มีการขีดลายเซ็นนะขีดเส้นนะครับบริเวณใต้ตัวอักษรเนี่ย อันนี้ความหมายก็คือชีวิตหน้าที่การงานของคุณเนี่ยจะมีความมั่นคงมีหลักฐานนะครับที่แข็งแรง นะถ้าใครเซ็นเป็นสองเส้นได้เนี่ยตรงนี้นะครับก็เป็นสัญลักษณ์ดีๆเปรียบเสมือนเขาบอกว่าเป็นสัญลักษณ์ของกระเป๋าตังค์นั่นเองอันที่หกนะครับถ้าใครเซ็นเป็นลักษณะ โอบล้อมชื่อนะฮะตรงนี้ก็เหมือนกับเป็นการมีเกราะป้องกันสิ่งไม่ดีครับในชีวิตของคุณนะครับแต่ว่าการที่มีเกราะเนี่ยล้อมรอบลายเซ็นเนี่ยนะครับอย่าไปปิดช่องทางเรื่องของการเงินนะฮะเพราะถ้าเกิดคุณไปปิดโอบล้อมทั้งหมดเนี่ยจะทำให้หน้าที่การงานการเงินของคุณเนี่ยมันไม่คล่องมือนั่นเองนะฮะคราวนี้นะฮะเรามาดูเรื่องของการเซ็นตามหลักตัวอักษรกันบ้างนะครับอันแรกเลยนะครับเขาบอกว่าลายเซ็นเนี่ยควรจะมีตัวประธานนะฮะที่ใหญ่ ที่สุดในลายเซ็นนั้นเพราะว่าตัวประธานเนี่ยนะครับเป็นตัวแทนของความสำคัญในหน้าที่ตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณเรื่องของการเงินของคุณนะครับถ้าตัวประธานของคุณเนี่ย มีความสมดุลสวยงามนะฮะมันก็เปรียบเสมือนของเรื่องของการดึงดูดโชคลาภนะครับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณอันที่สองนะครับการเซ็นลายเซ็นเนี่ยเขาบอกว่าถ้าให้ครบองค์ประกอบเนี่ยนะครับก็ควรจะมีนามสกุลอยู่ด้วยนะฮะแต่ถ้าเกิดใครที่บอกว่าผมเซ็นเป็นลักษณะปื้ดเดียวไปเลยก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าลายเซ็นที่ดีที่สุดนะครับควรจะมีองค์ประกอบครบนะครับทั้งชื่อและนามสกุลนั่นเองอันที่สามนะฮะ การเซ็นลายเซ็นนะครับก็ควรจะ เส้นสายปลายเส้นเนี่ยควรจะตวัดขึ้นเพื่อเป็นการดึงดูดโชคลาภนั่นเองส่งเสริมให้เจ้าของลายเซ็นนั้นมีพลังนะครับเต็มเปี่ยมพร้อมที่จะพุ่งขึ้นไปข้างหน้าอยู่ตลอดเวลาอันที่สี่นะครับการเซ็นลายเซ็นที่ดีเนี่ย ว่ากันว่าควรจะเป็นการเซ็นลายเซ็นที่ ลักษณะเหมือนไม่ยกปากกานะฮะถ้าคุณเซ็นเซ็นหยุดหยุดยกยกเนี่ย เขาจะบอกว่าเปรียบเสมือนชีวิตของคุณเนี่ยมันจะไม่ราบรื่นนะครับทำอะไรก็สะดุด นะฮะติดขัดไปหมดนั่นเองอันที่ห้านะฮะ รูปร่างของลายเซ็นเนี่ยควรจะมีความสมดุลกลมมนสวยงามนะครับไม่เซ็นเป็นลักษณะมุมแหลมนะฮะหรือว่าเซ็นเป็นลักษณะเป็นรูปเหลี่ยมๆหักไปหักมาเนี่ยนะฮะ ว่ากันว่าถ้าคนที่เซ็นลักษณะเป็นมุมแหลมหรือหักไปหักมาเนี่ย ชีวิตของคุณเนี่ยจะมีความขัดแย้งกับคนรอบข้างอยู่เสมอเลยมีอุปสรรคในชีวิตทำอะไรก็ไม่ราบรื่นนะครับอันที่หกนะฮะการเซ็นลายเซ็นที่ดีนะครับบางคนอาจจะเอาสัญลักษณ์ดีๆนะครับนำมาประกอบลายเซ็นด้วยเช่นกัน นะครับบางคนนำ Infinity นะฮะเข้ามาอยู่ในลายเซ็นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่า Infinity หรือเลขแปดเนี่ยนะฮะเราหมายความว่าความอุดมสมบูรณ์ความมีกินมีใช้อย่างไม่สิ้นสุด มีการดึงดูดโชคลาภหรือบางคนน่ะอาจจะนำวงกลมเนี่ยนะครับเข้ามาเสริม พลังนะครับ ให้ลายเซ็นนั้นมีพลังด้านการเงิน ดึงดูดโชคลาภเช่นกันนะครับ ผิดกับเรื่องของมุมแหลมหรือรูปเหลี่ยมนะครับ ซึ่งจะทิ่มแทงเกิดอุปสรรคอยู่ตลอดเวลา อันสุดท้ายนะครับ หลักการเซ็นอย่างที่บอกก็คือนำธาตุของเจ้าของลายเซ็นเนี่ยนำเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เช่นบางคนเนี่ยเกิดธาตุน้ำนะฮะ เส้นสายลายเซ็นเนี่ยก็มักจะพลิ้วไหวนะครับ สวยงาม เป็นเหมือนสายน้ำเลย บางคนนะครับที่เกิดอยู่ธาตุดิน ก็จะมีลายเซ็นที่เข้มแข็งหนักแน่นนะครับ ทำอะไรก็มีความ มั่นใจในตัวเองประสบความสำเร็จ อันนี้ก็เป็นหลักอีกหลักหนึ่งนั่นเองนะครับ เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชม วันนี้ก็นำเรื่องของหลักการลายเซ็นมงคลแบบง่ายๆนะฮะท่านผู้ชมลองไปฝึกเซ็นลายเซ็นกันดูนะซึ่งตรงนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าอยู่ที่วิจารณญาณของท่านแต่ละคนนะครับ ใครเชื่อก็ลองไปทำดูนะครับ มันจะส่งเสริมสิ่งดีๆนะครับในชีวิตคุณเข้ามา แต่ถ้าใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะฮะ ดูแล้วก็เพื่อเป็นความรู้แล้วก็ผ่านไป สุดท้ายนี้นะครับถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะฮะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ